แผ่นดินไหวไต้หวันเช้าวันนี้ เกิดขึ้นเมื่อเวลา 6:58 น.เป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ และมีการเตือนคลื่นยักษ์สึนามิ มีขนาด 7.4 หลังจากนั้นมีแผ่นดินไหวระลอกหลัง หรือ Aftershock เกิดขึ้นตามมา แผ่นดินไหวระลอกหลังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเวลา 7:11 น.ขนาด 6.4 จากนั้นมีแผ่นดินไหวขนาด 4 ถึง 5 เกิดขึ้นตามมาเป็นระลอก จนถึงขณะนี้ยังมีแผ่นดินไหวระลอกหลังเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ จึงมีความจำเป็นต้องติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวบริเวณนี้ต่อไป